สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวที่ทั้งลึกลับ แล้วก็น่าสนใจนะคะ เกี่ยวกับคำสาปโบราณที่อาจจะเอ่อส่งผลต่อชะตากรรมของกัมพูชาเลยทีเดียว มาจากบันทึกที่ชื่อคำสาปกษัตริย์แตงหวานปฐมบทอาณาจักรกัมพูชาค่ะ
ครับ เรื่องนี้น่าสนใจมาก เพราะมันเป็นจุดตัดระหว่างตำนาน ความเชื่อ กับเอ่อประวัติศาสตร์จริง
จุดเริ่มต้นของเรื่องนี้คือการสิ้นสุดอำนาจของราชวงศ์ขอมเดิมใช่ไหมคะ แล้วก็มีการขึ้นมาของเอ่อกษัตริย์องค์ใหม่ที่แบบว่าไม่มีใครคาดคิดเลย
ๆ ใช่ครับ คือเป็นทาสปลูกแตงชื่อแตงหวานหรือตระซอกประแอม
โห จากท่าปลูกแตงนี้นะคะ
ครับ แล้วเรื่องราวก็คือเขาเนี่ยว่ากันว่ารวบรวมคนโค่นล้มพระเจ้าชัยวรมันที่ เก้า
แล้วก็
สังหารกษัตริย์องค์เดิมด้วย
ใช่ค่ะ
แล้วก็ตั้งตัวเองเป็นกษัตริย์องค์ใหม่ แล้วก็ยังแต่งงานกับเอ่อพระราชธิดาของกษัตริย์องค์เดิมอีกด้วย
ฟังดูพลิกผันมากเลยนะคะ แต่ว่าจุดที่มันไปเกี่ยวกับคำสาปนี้มันอยู่ตรงไหนล่ะคะ
อ่า จุดเชื่อมโยงสำคัญเลยคือคำสาปที่เชื่อกันว่าพระเท้าสุริยวรมันที่หนึ่งซึ่งเป็นเอ่อบรรพบุรุษของราชวงศ์เดิมเนี่ยได้จารึกไว้
จารึกไว้ที่ไหนคะ
ที่ปราสาทตาเมือนธมครับคำสาปเนี่ยจริงๆ ไม่ได้เอ่ยชื่อแตงหวานโดยตรงนะ แต่เป็นการสาปแช่งแบบแรงมาก ต่อใครก็ตามที่ทรยศราชวงศ์หรือว่าลบหลู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์
แล้วคำสาปว่าไว้อย่างไรบ้างคะ รุนแรงแค่ไหน
โอ้โห รุนแรงมากครับ พูดถึงความพินาศเลยนะ อย่างเช่น การตกเป็นเมืองขึ้น การฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ครั้งใหญ่ ความขัดแย้งภายใน สงครามกลางเมืองเอ่อภัยพิบัติธรรมชาติ
โห ครอบคลุมหายนะเกือบทุกรูปแบบเลยนะคะ
ครับ คือมุ่งทำลายล้างผู้ทรยศและก็วงวานเลย ซึ่งการกระทำของแตงหวานเนี่ยที่ยึดอำนาจสังหารกษัตริย์ ก็เลยถูกตีความไงครับว่าเข้าข่ายผู้ทรยศตามคำสาปนี้แบบชัดเจนเลย
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ การตีความแบบนี้นี่เองที่ทำให้เกิดความเชื่อต่อมาว่าชะตากรรมของกัมพูชาหลังจากนั้นมันเกี่ยวข้องกับคำสาปนี้
ใช่ครับ แล้วมันก็มีเอ่อความเชื่อที่แยกต่อไปอีกนะ
ยังไงคะ
ว่ากันว่าชาวเขมรปัจจุบันเนี่ยสืบเชื้อสายจากแตงหวาน
อ้าว แล้ว
ส่วนคนแถบอีสานใต้ของไทยเรา หรือแถบพิมายเนี่ยคือลูกหลานขอมเดิม
โห อันนี้เป็นมุมมองเรื่องอัตลักษณ์ที่น่าสนใจมากเลยนะคะ
ครับ มันเป็นวิธีที่ตำนานถูกใช้เพื่ออธิบายกลุ่มคนด้วยเหมือนกัน แล้วมุมมองเรื่องคำสาปเนี่ยก็ถูกเอาไปอธิบายเหตุการณ์ใหญ่ๆในประวัติศาสตร์กัมพูชาเยอะเลย
เช่นอะไรบ้างคะ
ก็เช่น ยุคอาณานิคมฝรั่งเศส หรือที่ร้ายแรงมากๆ ก็คือการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์สมัยเขมรแดง
อืม อันนั้นน่าสะเทือนใจมากจริง ๆ ค่ะ
ใช่ครับ แล้วก็สงครามกลางเมืองที่ยาวนาน การเสียดินแดนต่างๆ สิ่งเหล่านี้เนี่ยถูกมองผ่านเลนส์ของคำสาปว่าเป็นผลจากการทรยศครั้งนั้นนะครับ
แต่ก็ต้องย้ำว่านี่คือการตีความตามความเชื่อใช่ไหมคะ ไม่ใช่ข้อเท็จจริงทางประวัติศาสตร์ที่พิสูจน์ได้
ถูกต้องครับ อันนี้สำคัญมาก คือต้องมองว่าเป็นมุมมองความเชื่อ เป็นการตีความที่สะท้อนว่าคนในยุคหลังๆ พยายามทำความเข้าใจอดีตและโศกนาฏกรรมของตัวเองยังไง
แล้วเรื่องนี้ก็เหมือนจะยังไม่จบนะคะ เพราะเหมือนเร็วๆนี้ก็มีข่าวเอ่อเหตุการณ์แปลกๆที่นครวัดกับวัดบยน
อ๋อ ใช่ครับ ที่มีข่าวเรื่องพิธีถอนคำสาปออกมา
ใช่ค่ะ แล้วหลังจากนั้นก็มีทั้งฟ้าผ่าลงมา มีหินตก ต้นไม้ล้ม ทับคนเจ็บคนตายด้วย
ครับ เหตุการณ์พวกนี้ยิ่งทำให้เรื่องมันดูเอ่อลึกลับซับซ้อนเข้าไปอีก
มันตอกย้ำความเชื่อเรื่องอาถรรพ์เลยสินะคะ
แน่นอนครับ คือมันก็มีสองมุมมอง มุมหนึ่งก็ว่าเป็นเรื่องวิทยาศาสตร์ อุบัติเหตุ ปรากฏการณ์ธรรมชาติทั่วไป แต่อีกมุมโดยเฉพาะคนเฒ่าคนแก่หรือคนที่เชื่อเรื่องพวกนี้อยู่แล้วอ่ะ ก็จะมองว่านี่ไง เป็นสัญญาณ
สัญญาณว่าคำสาปยังแรงอยู่ หรือไม่พอใจการถอนคำสาปอะไรแบบนั้น
ประมาณนั้นเลยครับ มันแสดงให้เห็นว่าตำนานโบราณพวกนี้แบบว่ายังมีผลต่อความคิดคนในปัจจุบันอยู่มากจริง ๆ
สรุปแล้วเรื่องราวทั้งหมดนี้ตั้งแต่การเปลี่ยนอำนาจครั้งใหญ่ในอดีตคำสาปโบราณจนถึงเหตุการณ์ปัจจุบันที่ถูกโยงเข้ามา เนี่ยมันก็สะท้อนความพยายามของผู้คนที่จะหาคำอธิบายให้กับเอ่อชะตากรรม หรือว่าโศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้นกับชาติของตัวเองนะคะ
ที่น่าสนใจคือเรื่องเล่าแบบเนี้ยมันทำหน้าที่อะไรบ้างในการสร้างความเข้าใจร่วมกันเกี่ยวกับอดีต หรือแม้แต่การสร้างอัตลักษณ์ของชาติ
ก็น่าคิดนะคะ สุดท้ายนี้ไม่ว่าเรื่องคำสาปกษัตริย์แตงหวาน จะเป็นเรื่องจริงมากน้อยแค่ไหนหรือจะเป็นแค่ตำนาน แต่เรื่องเล่าแบบนี้มันส่งผลต่อความทรงจำร่วมแล้วก็มุมมองที่เรามีต่ออดีต ปัจจุบัน หรืออาจจะรวมถึงอนาคตได้ยังไงบ้าง อันนี้ก็น่าจะเป็นคำถามที่น่าสนใจให้ลองกลับไปคิดกันดูค่ะ